สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปอยู่ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม สำหรับกล้วยไม้ป่าดอกหอมอีกหนึ่งชนิดนะครับผมอีกหนึ่งชนิดเลย คือกล้วยไม้ป่าช้างไอยเรศราชาแห่งกล้วยไม้ป่าดอกหอมแบบนี้เลย ใครที่สนใจต้นเล็ก ๆ แบบนี้นะ มันไม่ได้ต้นใหญ่นะครับผมอันนี้เป็นงานตกคัดผมพูดเลยตรงๆนะ เป็นงานตกคัดผมพูดเลยตรงๆนะ แบบนี้ งานตกคัดนะ ประมาณ2โลกว่าๆอย่างเงี้ย มีอยู่3เข่งนะฮะมีอยู่3เข่งแบบนี้เลย ผมจะปล่อยไปในราคาถูกๆเลยนะฮะพร้อมส่งเข่งๆแบบนี้เลย เข่งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลกว่าเลยนะครับผมตรงนี้2มีอยู่3เข่งนะ ผมปล่อยแค่เข่งละ นะ ขอคนที่ไม่ซีเรียสนะฮะสำหรับมันเป็นต้นเล็กค่ะงานตกคัดนะครับ ขอคนที่ไม่ซีเรียสนะ เข่งละ เลขกำลังสวยขอ 700 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมขายแบบทีๆไปเลยงานละ เข่งละ2กิโลกว่าไปเลยนะครับผมเนี่ยมันเป็นไม้ยังสวยอยู่นะสำหรับช้างไอยเรสราชาแห่งกล้วยไม้ป่านะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าที่ต้นเล็กนะครับผมอันนี้ตกคัดนะผมบอกก่อน แล้วก็มีความเหี่ยวบ้างเนาะไม้ป่านะครับผมแต่ยังสามารถปลูกได้สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสขอ3คน3ตะกร้านะครับผมตะกร้าละ700ส่งฟรีนะครับผมอันนี้งานตกคัดโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 หรือ 0934577611 แอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 หรือ 0934577611 นะครับผมมีอยู่3เข่งนะครับผมมีอยู่3เข่งสำหรับงานตกคัดนี้นะรับไปเลยใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช้างไอยเรสกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอม ราชาแห่งกล้วยไม้ป่าดอกสวยนะครับผมงานตกคัดต้นเล็กนะครับผมงานตกคัดต้นเล็กถ้าไม่ซีเรียสนะครับผมเข่งหนึ่งประมาณ2กิโลกว่าเลยผมมีอยู่3เข่ง พร้อมส่งเลยเข่งละ700 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมวันนี้รีบมารีบมารีบปล่อยของออกเดี๋ยวผมต้องไปเรียงของใหม่ครับผมงานเข้าใหม่นะมาคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมสวัสดีครับ